การขึ้นเขาลงเขาเพื่อมาบิณฑบาตนี่ก็ยากลำบากมากนะ ทำไงได้ พระอาจารย์ท่านส่งมาฝึกปฏิบัติธรรม เราต้องสู้นะ ท่านบอกว่าถ้าใครขึ้นลงไม่ไหวนะ ให้ไปอยู่ป่าช้านะ ป่าช้ารวมหมู่บ้านแถวนั้น มาฝังอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ใช่เผานะ มาฝังตรงนั้น ป่าช้านี้ห่างจากบ้านสารแวประมาณ 2 กิโลนะ ทีนี้ก็มีครูบาบางท่านนะ ตอนนั้นนะ ท่านก็ไปอยู่นะ ท่านขึ้นลงไม่ไหว ทีนี้อาจารย์นายมีวันหนึ่งนะ อาจารย์นายก็กำหนดให้เป็นวานรขาวนะ ตัวใหญ่เลยนะ นำเชือกมาผูกพันเอวอาจารย์นายนี่นะ เขาก็ลากขึ้นไปนะ อาจารย์นายก็ตามเข้าไปนะ อย่างนี้อย่าไปทำนะ เป็นการหลอกตัวเองชัดๆ นะ ห้ามเด็ดขาดนะ มีวิธีการขึ้นเขาอยู่ ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ กำหนดยังไง ติดตามอาจารย์นายมา ติดตามอาจารย์นายมา <laughs>